มาแล้วมะม่วงมาแล้ว โอ้ยมะม่วงมาแล้วเอ้ยตายแล้วกูตายแล้ว โอ้ย
กูอยู่ใกล้เลยกูถ่ายอะไรก่อน
อยากกินมะม่วงด้วยอ่ะ โอ้ย ชาชาก่อน ไม่เห็นนะไม่เห็น มะม่วงมาแล้ว กดหน่อยนี่มาแล้ว ยืนยิ้มยืนยิ้มนี่ยืนยิ้มอยู่ เอ๊ะก่อนดิเออ
แล้วเราเล่นฟิกด้วยนะ
ถ่ายไงดีอ่ะมันแบบ ใช่ก็ก็ดีดกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ดีดกันเรียบร้อยแล้ว มันดูไม่ได้สองคนมันแบบจอมันแบบ กูไม่ได้ดูยังไงแล้วนะสองคน เขาอยากดู moment เออขยับอีกนิดนึงไม่ใช่น้องชาขยับอีกนิดนึงเขาอยากดูสองคน ไม่นี่ของบ้านหนู เออว้าวจ้าละค่ะ เออ ถ่ายรูปคู่เออรูปโอลิไม่รูปคู่ไม่ได้ต้องสาม
คู่ยังไงมันอยู่ใกล้เกิน
เออเอามึงแคปหน้าจอกันเลยนะ เอาเอา เฮ้ยกดแล้วโอ้ย เฮ้ยก็กดอก อบกอดอบกอดอบกอดนิดนึง เฮ้ย ไอ้จ้า ก็ ขอลูกคู่ไหมลูก ขอลูกคู่ขอลูกคู่ได้ไหมขอลูกคู่นะ เออ เออเอาไอ้จ้าละค่ะ
มันไม่ได้อ่ะมันฟิกอ่ะ
อบกอดแล้วหนึ่ง ไทยแลนด์
ส่งรูปมาให้หนูก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะเฟซแอปให้
อันนั้นแน่ เขาเขาคุยอะไรกันวะ เขาคุยอะไรกันนะมึง
ว่าเราคุยอะไรกัน อยากฟังเหรอ
เออ
เป็นเด็กพวกนี้แม่งไม่
จมูกบานแล้วหนึ่งมันต้องสังเกตมันต้องสังเกต แกบอรี่ เราเจอพิชชี่ยัง
ครอบเลยเหรอลูก
พิชชี่ ไม่หรอกเราไข่เอียงเลย ทุกคนไม่รู้เรื่องเลยขนาดดูแค่แบบคืบเดียว ไม่รู้เรื่องเลย ไม่อยากได้ลูกคู่พี่ฟ้าน้องชายพี่ฟ้าเออขึ้นอีกนิดนึงอีกกัดนึงได้ไหมมัน
ยำมะม่วง
มันคิดกับทุกคนพี่ขวัญได้ลงมันคิดใช่ไหมจะได้ลง มันคิดอะไรคิดที่กล่องยำมะม่วง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ
แบบนี้กินได้ยัง
ไปแล้ว
แบบนี้กินได้ยัง กินได้ไหม
น้องชาย พรมน้ำมนต์ได้เลยจ้ะหลวงแดด